สวัสดีครับวันนี้เรามาดูไซต์งานใหม่ไซต์งานหนึ่งนะครับ ไซต์งานนี้เป็นโรงพยาบาลกรุงไทยสาขาลาดบัวหลวงนะไม่ใช่ลาดหลุมแก้วลาดบัวหลวงนะครับ เนี่ยนะ วันนี้จะเป็นงานเสาฤกษ์ ก็คือเสาต้นแรกที่จะตอกลงไป เพื่อสร้างเป็นฐานรากโรงพยาบาลในวันนี้นะครับ โรงพยาบาลกรุงไทยใช้เสาเข็ม paco มา 3 แห่งแล้วนะครับ อันนี้แห่งที่ 4 นะฮะ อันนี้ก็ผู้คนกำลังเริ่มเข้ามาร่วมงานพิธีเสาฤกษ์ในวันนี้ ครับ ก็ตามฤกษ์น่าจะประมาณ 9:19 น.ตอนนี้ อยู่ในช่วงประมาณ 9 กว่าๆอยู่นะฮะน่าจะอีก 10 นาที ครับ รถตอกเสาเข็มที่ใช้ในวันนี้เป็นรถไฮดรอลิกนะครับ ซีรีส์308ใช้ตุ้มน้ำหนัก 7 ตัน วันนี้เสาเข็มที่ใช้ในวันนี้จะเป็นเสาเข็มสปัน 450 ความยาวต้นละ 22 เมตรนะครับหรือว่าท่อนละ 11 เมตรต่อเชื่อมกัน 2 ต่อเชื่อม เสาเข็มที่เราใช้วันนี้นะครับก็เป็นเสาเข็มที่ได้รับมก.มาตรฐาน เป็น เสาเข็มที่ผลิตจากโรงงาน 2 ลาดหลุมแก้วนะครับ ความยาวท่อนละ 11 เมตรนะฮะ นี่นะครับรถตอกเสาเข็มที่เป็นไฮดรอลิก ซีรีส์ที่ใช้สำหรับรถคันนี้จะเป็นซีรีส์308 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนเริ่มตอกกันนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับช่างไม้ดูนะฮะ เป็นไงวันนี้เป็นงานอะไรครับวันนี้
สวัสดีครับเป็นงานโรงพยาบาลกรุงไทยสาขาลาดบัวหลวงครับ
ถือไม้ได้ถือไม้
ครับ ตอนนี้เป็นเสาฤกษ์นะครับ
มันเป็นเสาสปันเนาะ
ใช่ครับเป็นสปันพายขนาด 450 มิลลิเมตรนะครับ ความยาว 22 เมตร
ทั้งหมดกี่ต้นนะ
ทั้งหมด 348 ต้นครับ
ในนี้เป็นสาขาที่ 5 แล้วเนาะครับ ใช้มาตลอด
เห็นทางนายช่างบอกเป็นสาขาที่ 5 แล้ว เพราะว่าแต่ละสาขาก็ใช้ของ paco มาตลอดแต่แค่เปลี่ยนระบบจากถ้าเกิดอยู่ในเมืองก็เป็น green pile แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกไหนก็เป็นระบบเพียวไดได้ครับ
เหมือนลูกค้าเจ้านี้เขาจะปรับพื้นที่ได้ดีนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
พื้นที่สะดวกแล้วก็ แบบนี้นี่ก็จะถมไว้แล้วใช่ไหมฮะบดอัดไว้แล้ว
อ่า
เพราะเดิมตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับทุ่งนา
พื้นที่แบบนี้
เป็นที่ต่ำกว่าถนน
ครับ
แต่นี่ถือว่าดีอยู่นะ
ถือว่าดีครับเพราะว่าเครื่องจักรของเรามันรับน้ำหนักได้ประมาณ น้ำหนักที่มันถ่ายลงสู่แผ่นเหล็กเนี่ยประมาณ3ตันต่อตารางเมตรซึ่งดินที่นี่น่าจะรับได้มากกว่านั้นหรือเท่ากับ3 ไม่ต่ำกว่า3 ตันต่อตารางเมตรครับ
อืม โอเคฮะ ครับก็พื้นที่ประมาณ4 ไร่ได้ไหมประมาณ
4-5 ไร่ได้อยู่ครับ
3-4ไร่ ก็ยินดีกับ ชาว ลาดบัวหลวงด้วยนะครับที่มีโรงพยาบาลใหม่มานะอีก2 ปีนะน่าจะเสร็จ
2 ปีน่าจะเปิดใช้งานได้ครับ
นะฮะ โอเคขอบคุณครับช่างไม้ครับ
ครับ ครับ
ครับ ตอนนี้เรามาคุยกับคุณภูมินะครับคุณภูมินี่เป็น สมาชิกในชมรมลาดหลุมแก้วที่ผมเจอเมื่อวานนะที่เรา
ครับ
มีชมรมนี้ก็จะมีประชุมกันเดือนละครั้งนะครับเดือนที่ต่างๆนะครับ
ครับ
เมื่อวานก็ได้เจอคุณภูมิที่ชมรมมาครั้งหนึ่งนะครับ คุณภูมินี่ก็ดูแลอะไรนะครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารอยู่โรงพยาบาลกรุงไทยครับสี่สาขา
ครับ
ครับก็สาขาที่สี่ตอนนี้พี่ paco กำลังสร้างให้อยู่ก็คือผมก็ใช้เสาเข็มของ
อืม
paco ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นบ้านผมโรงพยาบาลอะไรที่ค่อยๆสร้างมาภายในใช่ครับบ้านนี้สร้างเสร็จเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว
อ่า บ้านด้วยเหรอฮะครับ อ๋อ ครับ
ครับปลายปี67
สุดยอดเลยนะครับ
ครับเพิ่งสร้างเสร็จ
ครับ
ครับผมก็ใช้ของ paco มาหมดเลย
ครับ
ครับ
โอเคแล้วที่ทำที่ดูแลอยู่เป็นงานส่วนไหนของบริษัทนะที่
ตอนนี้ที่ผมดูแลอยู่จะเป็นเรื่องของบัญชีกับการเงิน
ครับ
ครับเป็นรองผอฝ่ายบัญชีการเงิน
โอเคครับ
ครับผม
ก็ยินดีกับชุมชนแถวนี้ด้วยนะครับที่มีโรงพยาบาลใหม่เข้ามาครับ
ครับผม ครับผมโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าในชุมชน รอบๆของโรงพยาบาลแห่งใหม่แห่งนี้จะมี สิ่งปลูกสร้างอะไรบ้างนะครับ นี่ผมอยู่หน้าทางเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ ดูแล้วก็ยังไม่มีโรงงาน เยอะเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นชุมชนที่กำลังเริ่มที่จะเติบโต นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นแพลนปูน อ๋อหรือจะเป็น ตัวโรงผลิต ชิ้นส่วนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ชุมชน ลาดบัวหลวงด้วยนะครับที่จะมีโรงพยาบาลใหม่ เกิดขึ้นมา ภายในอีกไม่เกิน 2 ปีนับจากนี้นะครับ ชื่อว่าโรงพยาบาลกรุงไทยอินเตอร์